ฝากถึงท่านยมบาลหน่อย ผมว่าท่านยมเนี่ย เสือก เกินไปไหม สรุปท่านยมเนี่ยมีหน้าที่ดูแลดวงวิญญาณ หรือเป็นหมอดู ผมก็เริ่มสับสนกับสิ่งที่ผม เรียนรู้มานะ เอาสักอย่างท่านยมเอาสักอาชีพเลยท่านยมบอกเลยว่าสุดท้ายท่านยมเนี่ยเป็นหมอดู หรือท่านยม ต้องมารับวิญญาณ ต้องมาเอาคนที่กำลังใกล้เขาเรียกว่าหมดอายุผมก็งง ผมว่าช่วงหลังเนี่ยท่านยมเสือก อย่าโกรธกันนะท่านยมผมว่าท่านยมนี่เสือกมากอ่ะล่าสุดท่านยมก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีการสู้รบกันอีกอ่ะเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวน้ำจะท่วม สรุปท่านยมเป็นหมอดูหรือว่าบางทีก็เป็นพวกนักพยากรณ์อากาศ ท่านโยม ขอร้องนะ ให้ท่านเนี่ย ไปเรียกดวงวิญญาณ คนเขมร ที่อยู่ตามชายแดนเนี่ย ท่านโยมไปเสือกเรื่องของคนอื่นมากไปเลยลืมเสือกเรื่องของหน้าที่ตัวเองหน้าที่ตัวเองไปเก็บดวงวิญญาณเหล่านี้ ให้เขาไปกลับภพกลับภูมิเพื่อไปชดใช้เวรกรรมหรือบุญที่เขาทำไว้ ไม่ใช่ปล่อยให้ดวงวิญญาณของเขมรเนี่ยมันวนเวียน หมาก็หอนมันรบกวนชาวบ้านเท่านั้นเขาไม่หลับเขาไม่นอนเพราะหมามันเห็นเหล่าดวงวิญญาณเขมรทั้งหลาย หรือเอาตอนนี้ง่ายๆท่านโยม ไปรอรับไอ้ฮุนหน่อยไป เพราะถ้าตราบใดไอ้ฮุนน่ะมันยังบ้าอำนาจอยู่แบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวทหารของเขาเนี่ย จะต้องพีชีพพีกายอีกเท่าไหร่เราไม่รู้ท่านโยมแนะนำท่านโยมไปตัดตอนไอ้ฮุนก่อน เพราะถ้าไม่หมดไอ้ฮุนปั๊บแล้วก็หมดไอ้ลูกมันอ่ะไอ้ที่เป็นนายกอยู่อ่ะ ไอ้ลุมเนตลุมมา ตรงลุมาอะไรเนี่ย ไม่อยากพูดหยาบ จัดการหน่อย นะและท่านโยมรู้ไหมไอ้เมียไอ้ฮุนนั่นน่ะ มันสั่งทำร้ายใครเยอะแยะมากมายอ่ะท่านโยมจะปล่อยไว้ทำไมแต่สิ่งที่ท่านโยมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมว่ามันเสือก มากเกินไป นะรบกวนถ้าใครรู้จักท่านโยมนะให้ท่านโยมอ่ะ เปิด TikTok ว่าหมอปลาเนี่ยเขาเป็นห่วงท่านโยม ว่าแค่ท่านโยมคนเดียวเนี่ยมีหน้าที่หลายหน้าที่เกิน แล้วรู้ไหมท่านโยมพอท่านโยมพูดแบบนั้นเนี่ย มันทำให้ชาวบ้านเนี่ย เขาหวาดกลัว แล้วถ้าชาวบ้านเขาหวาดกลัวเขาไปแจ้งความท่านโยมอ่ะท่านโยมจะต้องลงมาจากฟากฟ้าหรือมุดดินขึ้นมามารับหมายศาลนะท่านโยม ผมก็อยากรู้เหมือนกันเวลาท่านยมขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย ท่านยมจะพูดเป็นภาษามนุษย์หรือภาษาเทพหรือภาษาท่านยมอ่ะ ผมก็อยากรู้นะ แต่ที่ผมบอกอ่ะ ท่านยมชักจะวุ่นวายเกินไปนะรบกวนท่านยมไปเก็บเหล่าดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ตามชายแดนตะเข็บชายแดนเพราะตอนนี้คนที่เดือดร้อนมันไม่ใช่แค่ชาวบ้าน ที่ได้กลิ่นแต่มันเดือดร้อนยันหมาหมาได้เวลาปั๊บก็ต้องหอนรับเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น มันเดือดร้อนชาวบ้านบริเวณนั้นพอได้ยินเสียงหมาหอนปั๊บกลิ่นของซาก ก็มาต่อ แล้วไปเดือดร้อนยังนกกา ต้องมากินซาก ทหารเหล่านั้น เดือดร้อนยังสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในป่า แต่เข้าใจว่าอย่างนกกงนกกาพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอิ่มหมีพีมันแต่รู้ว่าไอ้บริเวณนั้นน่ะ มันน่ากลัว หรือว่าท่านโยมกลัว ระเบิด ที่ทหารกัมพูชาฝังไว้อะเลยไม่กล้าไปเรียกดวงวิญญาณท่านโยมก็ฉลาดเหมือนกันนะ หรือว่าท่านโยมกลัวจะตายอีกรอบหนึ่ง แนะนำท่านโยมนะ ไปเก็บกู้ระเบิดที่ฝั่งกัมพูชาเขาฝังไว้หลังจากนั้นท่านโยมก็เรียกเหล่าดวงวิญญาณ เอาดวงวิญญาณเหล่านั้นนะครับไปไว้บ้านไอ้ฮุน นะแล้วบอกว่าไอ้ฮุนน่ะเขาจะเลี้ยงเมื่อเหล่าดวงวิญญาณนั้นไปอยู่บ้านไอ้ฮุนปั๊บ เชื่อดิ ไม่มีอะไรให้ดวงวิญญาณกินเดี๋ยวเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ก็จะกินร่างไอ้ฮุนแทน เขมรก็จะสงบ นะ เขมรก็จะสงบ นะมันก็จะดีฝ่านี้ นะ ฝากท่านโยม นะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองเถอะท่านโยมท่านโยมอย่าทำตัวเป็นหมอดูคู่หมอเดา เพราะถ้าท่านโยมทำตัวแบบนี้ ท่านโยมอ่ะ จะไม่น่ารักท่านโยมจะไม่ดูหน้าเกรงขาม ท่านโยมติ้งตองหรือเปล่า ทักไปทั่วเลยท่านโยม ฝากนะท่านโยม เข้าใจไหม โยม ถ้าไม่รู้เรื่องนะถ้ายังวุ่นวายอยู่เนี่ย จะเอาหนังสติ๊กดีดหอยท่านโยมเลยนะบอกก่อน ทักมั่วซั่วแบบนี้ท่านโยมไม่ไหวรู้จักหนังสติ๊กไหมและดีดหอยท่านโยมอ่ะ มันเจ็บอยู่นะ ท่านโยมโอเคท่านโยม ถามว่าทำไมล่ะ ต้องไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ต ชาวโซเชียล ว่า เขาอวยยมบาลยังไงบ้าง ปรากฏว่า ยมบาลแบบไม่น่าเชื่อเลย ชาวโซเชียล เล่นแต่ท่านไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เพราะทัวร์ลงยมบาล ท่านก็บอกว่าเฮ้ย มันลงท่านได้ยังไงท่านก็ไม่ทำอะไร ก็มันมี เรื่องเขาบอกว่าท่านยมบาลเนี่ยไปกระซิบ ว่าจะเกิด1 2 3ขึ้น ทำให้ชาวบ้านแตกตื่น ทีเนี้ย พอบางคนได้เห็นปั๊บ ก็เกิดอาการหวาดผวังฝันผวา ไปตามๆกัน แต่ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย ยมบาล ทำหน้าที่เกินไปแล้วไหม เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมาเป็นนักพยากรณ์ มารู้เรื่องทุกอย่างมาเสือกเรื่องมนุษย์ทุกอย่างเพราะที่จริงแล้วหน้าที่ของท่านมันไม่ใช่เรื่องแบบนี้ ผมก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้ว่า แท้ที่จริงเนี่ย ยมบาลเขาทานอะไรเป็นอาหารรู้ไหม ผมคิดผลปี้ ก็ว่าจะเอาของไปให้ท่านยมบาลท่านกินอะไรอ๋อ ท่านกินแสงเป็นอาหาร ท่านกินไม้นักข่าวเป็นอาหารตรงไหนมีแสงตรงไหนมีไม้ ยมบาลจะมากระซิบข้างหูทันที นะทุกคน ถ้าใครอยากจะเอาของไปถวายท่านยมบาลนะครับถวายสองอย่างแสง เพราะท่านน่าจะหิวแสงท่านยมบาล กับไม้นักข่าว นะเนี่ยคืออาหารชั้นโปรดของท่านยมบาลเขา ก็แปลกนะ อยู่อีกโลกหนึ่งไม่ชอบอยากมาวุ่นวายกับ พวกคนในโซเชียล ยมบาลก็ต้องรับสภาพให้ได้นะ แต่ยมบาล ขอไว้สักอย่างดิ ยมบาลน่ะ เลิกกระซิบได้ไหมอ่ะ ตะโกนเลย หรือตะโกน ให้ผมตะโกนแทนไหมอ๋อได้ผมตะโกนแทนอ่ะ มึงเลิก หาแดก กับกูได้แล้ว กูไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับมึงเลย กูอยู่ของกูดีๆเข้าใจไหม เลิกลากกูเข้ามาเกี่ยวข้องได้แล้ว นะ ก็ฝากนะคืนนี้เชื่อว่าท่านยมเราเนี่ยน่าจะนอนหลับหรือต้องใช้ยานอนหลับเข้าช่วยแน่นอน เพราะวันสองวันเนี่ยหนัก นะ ทุกคนอย่าไปตกใจ สิ่งที่เขาพูดเขาโพสต์ขึ้นมาน่ะ มันไม่ใช่ยมบาลมากระซิบหรอก แต่คนในพื้นที่ หรือ แหล่งข่าว คือตามคาดการณ์เขาเรียกว่าตามคาดการณ์ว่าในพื้นที่มันแรงยังไง มันไม่รู้อะไรหรอก เข้าใจไหมเพราะถ้ามันรู้จริงนะ มันไม่มาขายของหรอกยมบาลนะแต่อันเนี้ย มัน สร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อให้คนรู้จักสุดท้าย มันก็ไม่พ้นขายของ หาเงินเข้าตัวเอง นะครับ ยมบาลบอกว่าอีช้างลากเป็ด เข้าใจไหมอีช้างลากเป็ดเลิกเอาชื่อกูมาหากินหาแดกได้แล้วนะจ๊ะ